ขาจับจอยังจำเป็นอยู่ไหมและต้องเลือกซื้อยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Preview อีกครั้งนะครับแล้ววันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำขาจับจอนะครับว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้ขาจับจอนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยจอคอมปกติใช่ไหมครับเราก็จะมีขาตั้งมาให้อยู่แล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามันก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยพี่รีวิวเจ้าตัวเก้าอี้ปรับระดับไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณเห็นในคลิปนะครับคอพี่เนี่ยยังก้มอยู่เนื่องจากว่าตัวจอของขาเดลตัวที่พี่ใช้ครับมันยังต่ำเกินไปใช่ไหมครับอาจจะไม่ถูกหลัก ergonomic นะครับแล้วก็พื้นที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีแท่นขาวางมาเกะกะใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีขาจับจอตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ space ของเราเนี่ยกว้างมากขึ้นด้วยครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้สปอนเซอร์มาจากทางซิลิคอนอีกเช่นเคยนะครับกับขาจับจอแบรนด์ Ergonoz นั่นเองครับและพี่จะมาแนะนำ2รุ่นด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยที่บ้านเนี่ยใช้2จอนะทุกคนก็ต้องใช้ขาที่เป็นแบบ2ขานะครับวันนี้ก็มี2ระดับมาให้เลือกนะครับก็จะเป็นตัวถูกกับตัวแพงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Blade นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมีให้เลือกทั้งขาเดียวแล้วก็เป็น twin ก็คือ2ขานะครับกับอันนึงนะครับชื่อว่า Astro นะครับก็จะเป็นตัว Astro Twin กัน2ขานะครับความต่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับมาเริ่มที่ตัวแรกกันนะครับคือตัวเจ้าตัว Blade Twin นะครับสำหรับใครที่ชอบสีสันสดใสนะครับเรื่องแรกมาก่อนเลยนี่มากับสีส้มนะครับนอกจากนั้นไม่พอทุกคนยังมีไฟ RGB ด้วยสำหรับใครที่แบบชอบความแบบสวยงามหรือว่าชอบแสงสีนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับติดตั้งกันบ้างนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็น VESA Mount เนาะทุกคนแล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่สามารถถอดได้นะครับหมายถึงว่าบางตัวนะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าในการแนะนำการติดตั้งคอมพิวเตอร์กับตัวขาจับจอเนี่ยเขาอาจจะให้ถอดหัวออกมาแล้วไปติดกับตัวคอมก่อนแล้วมาสไลด์ลงอย่างเดียวนะครับก็ตัวนี้จะไม่สามารถทำได้นะครับแปลว่าทุกท่านเนี่ยต้องยกจอขึ้นมาแล้วก็มาติดกับตัวนี้นะครับรูปแบบการใช้งานข้างหน้าขึ้นลงได้นะครับแล้วก็บิดเอียงได้ซ้ายขวานะครับโอเคแล้วก็ทีนี้ความสูงต่ำเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสปริงที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็เป็น mechanical ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการรับน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่มีขาเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับจบไปแล้วนะครับกับตัว Blade ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่งบประมาณน้อยนะครับต่ำกว่า 2,500 เนี่ยสามารถลงทุนได้กับเจ้าตัว Blade ตัวนี้ชอบสีสันสดใสหน่อยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูถึงตัวที่พี่ใช้เองจริงๆดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเลื่อนน้องเข้ามาตัวนี้นะครับสไตล์เนี่ยจะเป็นมินิมอลทุกคนมันจะมีแบบ O-ring ตรงนี้นะดูสวยงามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสังเกตเห็นนะแต่พี่เอามาบังก่อนคือตัวนี้นะครับสำหรับพีเนี่ยพี่ชอบเพราะ1ครับไม่ใช่แข็งแรงหรือสวยกว่าครับแต่ว่าเป็นเรื่องความสูงที่มันสามารถทำได้นะครับทุกคนเวลาที่จะตัดสินใจซื้อนะครับพี่อยากให้ดูเรื่องของความสูงด้วยนะครับเพราะบางท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยความสูงไม่จำเป็นหรือเปล่าบางทีเนี่ยเราเลือกขาตัวนี้มาทุกคนมันเท่ากับไซส์ปกติของจอเราเลยสำหรับจอรุ่นใหม่ๆนะครับมันสามารถขยับขึ้นลงได้สูงมากนะครับแต่ว่าสำหรับรุ่นเก่าเนี่ยตัวนี้สูงกว่าอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงก็ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าความต้องการใช้ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าสูงกว่ากันเยอะอยู่เยอะเลยแหละนะครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คืออย่างที่เมื่อกี้เราพูดไป เราถอดมานะครับวิธีการโดยปกติเขาก็จะให้เราคว่ำจอใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอาเนี้ยมาใส่ก่อนก็คือเราจะไขน็อตเข้าไปตรงนี้นะครับถ้าเป็น VESA Mount ส่วนใหญ่ก็คือใช้ได้อยู่แล้วล่ะแล้วก็พอไขเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยยกจอมาใส่เนาะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Blade ตัวนี้เนี่ยที่ไม่ใช่ตัว Astro นะเราต้องยกจอให้คนหนึงยกอีกคนหนึงไขด้านหลังนะครับมันก็อาจจะไม่สะดวกเนาะแต่ว่ากับราคาเนี่ยก็คุ้มค่ากับการลงทุนเพราะตัวนี้ก็ถูกกว่าเท่าตัวอันนี้ 4290 นะตัวนี้ 2490 ก็ต้องอยู่ที่การเลือกของเราด้วยนะครับทีนี้อันต่อไปคือเจ้าตัว Astro ตัวนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมี USB ให้ด้วยนะครับก็คือมี USB ให้ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเสียบตรงเข้ากับคอมนะครับแล้วเราก็มาเสียบตรงนี้เป็น hub ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันจะเพิ่มความรู้สึกว่าคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเจ้าขานะครับเจ้าตัวของตัว Blade เนี่ยเจ้าขาเนี่ยจะเป็นขาตัวเดียวเลยก็คือมีที่รองรับเนี่ยครับอยู่ที่แท่นเดียวทุกคนแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวของ Astro ตัวขาเนี่ยยึดเนี่ยจะมีที่หมุนให้2อันนะครับก็สำหรับใครที่ระวังว่าเอ้ยจอคอมคุณจะร่วงหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปลอดภัยโอเคครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาพูดถึง accessory กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่ใช้นะครับและกลัวเจ้าโต๊ะเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับทุกคนเราก็มีตัว plate นะครับขายด้วยซึ่งเพลทเนี่ยทำงานยังไงทุกคนมันจะเป็นแผ่นรองนะครับด้านบน1ชิ้นแล้วก็ด้านล่าง1ชิ้นด้านล่างของตัวเพจเนี่ยจะเป็นตัวกันรอยนะครับแล้วก็กันลื่นนะครับสามารถซื้อไปใช้ได้ในราคา390 บาทนะครับก็ไม่ต้องห่วงโต๊ะเลยทีนี้นอกจากตัว plate นะครับเรามีอะไรบ้างอย่างที่พี่แนะนำไปนะครับสำหรับใครที่ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถซื้อแท่นวางโน้ตบุ๊กได้นะครับแล้วก็จะนำมาวางโน้ตบุ๊กอันนึง อีกอันนึงหนีบกับขาจับจอได้นะครับเพื่อให้ระดับเนี่ยมันเท่ากันนะทุกคนก็ราคา390 เท่ากันนะครับและสำหรับใครนะครับที่ใช้จอที่ไม่เป็น VESA Mount หรือว่าเป็นจอรุ่นเก่านะครับทางแบรนด์เองเนี่ยก็มีที่หนีบทุกคนก็จะเป็นตัวที่หนีบจอนะครับสำหรับจอรุ่นเก่าที่เราเห็นกันเนาะหนาๆหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางแบรนด์ได้นะครับหรือว่าที่ร้านซิลิคอนของเราเนี่ยก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับสรุปนะครับเดี๋ยวพีมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าเจ้า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเรื่องแรกของตัวขนาดไซส์โต๊ะที่จำเป็นจะต้องใช้ก่อนนะครับต้องการความหนาของโต๊ะนะครับอยู่ที่10มิลเท่ากันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Blade เนี่ยจะใช้ได้ถึง80มิลนะครับตามสเปคที่เคลมไว้เนาะแต่ว่าเจ้าตัว Astro เนี่ยจะใช้ได้แค่60นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวหนีบของมันนะครับว่าความแข็งแรงหรือว่าขนาดไซส์เนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองนะครับส่วนที่2คือเรื่องของขนาดจอที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่17จนถึง32นะครับส่วนถ้าตัว Astro นะครับจะอยู่ที่13จนถึง35นิ้วนะครับก็ต้องบอกว่า range มันจะกว้างกว่านั่นเองครับมาพูดถึงน้ำหนักกันบ้างครับเราเห็นความแตกต่างตรงนี้เนาะก็อย่างแรกครับเจ้าตัวนี้เนี่ยหนักอยู่ที่5กิโลกรัมนะครับแล้วก็ Astro เนี่ยจะหนักที่ 6.5 นะครับก็คือเพิ่มมาโลครึ่งสามารถเก็บสายได้ทั้งคู่นะครับก็จะมีช่องเก็บสายอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Blade เนี่ยจะไม่มี USB นะครับที่เป็น hub นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยของ Astro เนี่ยจะมี USB 3.0 นะครับให้2รูแล้วก็สามารถต่อด้านหลังเนี่ยเข้ากับคอมของเรานะครับแล้วก็มาเสียบตรงนี้แทนนะครับก็ 3.0 ก็ถือว่าเร็วพอสมควรสามารถใช้ได้จริงนะครับต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของน้ำหนักที่รับได้นะครับถ้าเป็นเจ้าตัว Blade นะครับต่อ1ขาเนาะก็คือ1จอเนี่ยรับได้แค่9กิโลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้า Astro เนี่ยจะได้ถึง12กิโลนะครับก็ลองดูตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่จอใหญ่เกินกว่า30เนี่ยพี่แนะนำอย่างน้อยเนี่ยไปตัว Astro เนี่ยชัวร์กว่าจริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ สำหรับใครที่ชอบสีสันฉูดฉาดนะครับจะเป็นสีแดงนะครับตัว Armor แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแดงฉูดฉาดแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับตัวนั้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ขาละ 11 เนาะแล้วก็ใช้ได้ 17 ถึง 35 เหมือนกันนะทุกคนมันจะแข็งแรงแล้วก็แบบว่าจี๊ดจ๊าดกว่า ตัวนี้มันจะเป็นแบบมันจะเป็นมินิมอลเนาะก็เป็น O-ring ตรงนี้ก็ลองใช้กันดูนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการปรับสปริงนะครับว่าความแรงของสปริงเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยของ Astro เนี่ยสามารถปรับได้นะทุกคนเขาจะมีไขควงไขว่ตรงนี้ให้ครับว่าเราต้องการแรงต้านมากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้เหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับขนาดจอด้วยนะครับสมมติว่าจอเราหนักนะครับเราต้องการแรงต้านที่มันมากขึ้นเนาะมันก็จะทำให้เราสามารถปรับระดับได้ง่ายขึ้น พร้อมกับช่วยซับแรงของจอนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้จอเล็กแต่เราปรับแรงต้านเยอะจอมจะค้างอยู่ข้างบนอย่างเดียวทุกคนจะกดลงมาไม่ได้นะครับก็ปรับให้เหมาะสมด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่สามารถปรับได้นะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็budget ที่เรามีเนาะสามารถเลือกใช้ได้ทั้งคู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งโต๊ะให้ดูแล้วกันว่าถ้า 2 ตัวนี้เอามาแต่งโต๊ะแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับจอข้างหลังที่เนี่ยพี่ใช้ 2 จออยู่แล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูinsert กันว่าโต๊ะสวยๆของเราจะเป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการแต่งโต๊ะโดยเปลี่ยนมาใช้เจ้าขาตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามินิมอลแล้วก็ได้พื้นที่เยอะขึ้นมากเลยนะครับสำหรับพี่นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่พอมีbudget นะครับก็ลงทุนกับเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อดีข้อแรกสำหรับพี่เนี่ยคือเรื่องของขนาดความสูงเนาะให้มันเหมาะสมกับเราโดยที่เราไม่ปวดคอบ่านะครับก็อันนี้จะเป็นเหตุผลแรกที่พี่ตัดสินใจนะครับที่เหลือเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสเปคแล้วว่าคุณต้องการดีแค่ไหนนะครับรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ใช้budget ในการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสินค้าจาก Ergonoz นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Silicon Studio ของเรานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับรบกวนซื้อให้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องเบียงจะฆ่าผมแล้วเอาไปโปรโมทแล้วก็ไม่มียอดเลยนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มารีวิวโต๊ะดีกว่าว่าโต๊ะปรับระดับที่พี่ใช้อ่ะมันเป็นยังไงเนาะทุกคนแบรนด์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปต่อๆไปเนี่ยอยากให้พี่รีวิวอะไรนะครับก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้นะครับสำหรับบางอย่างต้องบอกก่อนว่าบางอย่างที่พี่หามาได้พี่จะรีวิวให้นะครับแต่ว่าบางอย่างที่เราไม่มีbudget จริงๆเนี่ยก็รบกวนสปอนเซอร์ที่น่ารักนะครับส่งมาให้รีวิวได้นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากรบกวนคนที่แวะมาดูนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าพี่จะมารีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ